สวัสดีครับ Welcome back to Tui Story นะครับ ก็กลับมาสู่channel Tui Stories กันอีกครั้งนะครับ โดยช่วงนี้ก็จะเป็นช่วง Easy English with อาจารย์ตุ้ยนะฮะ เราก็จะมาเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆกันต่อ โดย episode นี้นะฮะ ก็จะต่อเรื่องการเปลี่ยน Active Voice เป็น Passive Voice แต่ก็จะเน้นtense ที่เป็น present simple แล้วก็ past simple tense นะครับ ถ้าเกิดว่าใครดู episode ที่แล้ว ที่ผมเล่าให้ฟังว่าในภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาเราเปลี่ยน Active Voice เป็น Passive Voice เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าประโยคคำถามประโยคปฏิเสธเนี่ยวิธีคิดมันเหมือนกันหมดเลย ก็คือการเพิ่ม verb to be กับ verb 3 เข้าไปใช่ไหมฮะถ้าเป็นประโยคปฏิเสธก็ใส่ not เข้าไปหลัง helping verb ตัวแรก เป็นประโยคคำถามก็ย้าย helping verb ตัวแรกไปข้างหน้า จบเลย แต่สำหรับประโยคที่มาจากโครงสร้าง present simple กับ past simple tense เนี่ยเมื่อจะเปลี่ยนเป็น passive voice และถ้ามันเป็นประโยคปฏิเสธหรือประโยคคำถามเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับผม มาดูตัวอย่างกันเลยครับ A car hit my friend ข้อนี้ subject คือ a car ถูกต้องครับ verb คือ hit ใช่ไหมฮะ my friend เป็น OV object of verb ซึ่งแน่นอนข้อนี้ฮะ a car เป็น singular hit ไม่เติม s เรารู้ทันทีว่า hit ตัวนี้เป็น verb ช่อง 2 เป็น past simple tense เมื่อเป็น past simple tense เนี่ย active voice ก็คือ subject plus verb 2 พอจะเป็น passive voice เนี่ยเราก็เพิ่ม verb to be กับ verb 3 เข้าไปใช่ไหมฮะแล้วก็จะบอกว่าอ่ะใส่ verb to be กับ verb 3 เพิ่มเข้าไปตรงนี้ ก็จะได้โครงสร้าง passive voice ว่า subject plus was were plus verb 3 แล้วเราก็จัดการย้ายตำแหน่งใช่ไหมการสร้าง passive voice คือการย้าย object นะ OV เนี่ยของ active มาเป็น subject ของ passive แล้วก็ขึ้นว่า my friend เนื่องจากว่า my friend คนเดียวก็ใช้ was ช่อง 3 ของ hit บังเอิญว่ามันผันเหมือนเดิม hit ก็ยังเป็น hit อยู่กับ my friend was hit hit ผันว่า hit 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 my friend was hit by a car พอเป็นประโยคปฏิเสธนะอยากให้ข้ามไปดูข้อ 24 ก่อน Mrs. Dodge didn't send that email ข้อนี้ Mrs. Dodge เป็น subject didn't send เป็น verb แล้วก็ email เป็น OV ถ้าเกิดว่าเราไม่คิดอะไรมากนะฮะเราบอกว่านี่ไงเป็น past simple เกิดจากโครงสร้าง subject plus did plus not plus verb infinitive ใช่ไหมตอนนี้โครงสร้างมันหน้าตาอย่างนี้เลยเป็น did บวก not บวก infinitive แล้วเราก็บอกว่าแต่ที่เราเคยชินเราเรียนเรียนมาเนี่ย เราก็ใส่ verb to be กับ verb 3 เข้าไปตรงนี้นี่ใส่เข้าไปตรงนี้ แล้วก็ฟิวชั่นกันออกมาก็จะได้โครงสร้างว่า subject plus did plus not plus be plus verb 3 ถ้าคิดอย่างนี้ฮะ ผิดเลยครับทุกคน ผิดแบบผิดเลยผิด1,000,000%นะ ไม่มีประโยค passive voice ที่จะเป็นโครงสร้าง subject plus did plus not plus be plus verb 3 แบบนี้ในภาษาอังกฤษนะฮะผิดไปเลย อย่างที่บอกครับว่า present simple กับ past simple จะมีความ tricky นะกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนะครับผม เพราะฉะนั้นนะ ผมก็เลยเตรียมอีกหนึ่งสไลด์มาให้ดู อันนี้เป็นสไลด์สรุปนะฮะ present simple ฝั่ง active voice คือสีฟ้าเนาะ ฝั่ง passive voice คือสีเหลือง แน่นอนเรารู้ว่าถ้ามันเป็นประโยคบอกเล่าเนี่ยจาก subject plus verb 1 มันก็จะกลายเป็น subject plus is am are plus verb 3 เช่น he eats pizza ก็เป็น pizza is eaten by him อันนี้เป็นเบสิกที่ทุกคนรู้แน่นอน แต่พอเป็นประโยคปฏิเสธครับ เนื่องจากว่าถ้าเรากลับไปดูใช่ไหมฮะกฎการสร้างประโยคปฏิเสธเนี่ยเขาบอกว่าถ้าไม่มี helping verb ให้เอา verb to do เข้ามาช่วย แต่ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะฮะ ใครที่ลืมเรื่องการสร้างประโยคปฏิเสธประโยคคำถามนะ กลับไปดูลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ใน description ในคำอธิบายของคลิปนี้ได้นะครับ เนื่องจาก present simple ที่เป็น active voice เนี่ยไม่มี helping verb เลยต้องเอา verb to do เข้ามาช่วย และ verb to do เนี่ยจะมาคู่กับ verb infinitive เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เอา verb to do ไป fusion กับ verb ช่องหนึ่งออกมาเป็น do does แล้วก็ตามมาด้วย not แล้วก็ตามมาด้วย infinitive ดังนั้นประโยคปฏิเสธของ he eats pizza ก็จะได้ว่า he doesn't eat pizza ใช่ไหมฮะ s ของ eats หายไปกลายเป็น doesn't eat แต่ passive voice คิดแบบนี้ไม่ได้ครับทุกคน เนื่องจากว่าโครงสร้างบอกเล่าของ passive voice เนี่ยมันคือ is am are plus verb 3 ซึ่งมันชัดเจนว่ามี is am are เป็น helping verb แล้ว แล้วก็มี verb 3 เป็น main verb แปลว่าโครงสร้าง passive voice เนี่ยมี helping verb เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการเอา verb to do เข้ามาช่วย เราก็เลยสามารถใส่ not เข้าไประหว่าง helping verb กับ main verb ได้เลยนะโครงสร้างของ present simple passive voice ที่เป็นประโยคปฏิเสธนะก็จะเป็น is am are plus not plus verb 3 นะครับ ไม่ใช่ do does not be verb 3 นะฮะ อันนั้นผิดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า pizza is not eaten by him เหมือนกันประโยคคำถามมาที่เราเอา does มาขึ้นต้นประโยคเนี่ย เพราะกฎการสร้างประโยคคำถามก็คือ เราจะต้องเอา helping verb มาวางไว้หน้า subject เพื่อสร้างประโยคคำถาม แต่ว่า present simple เนี่ยไม่มี helping verb ก็เลยต้องเอา verb to do เข้ามาช่วยใช่ไหมฮะ ซึ่ง verb to do เนี่ย fusion กับ verb ช่องหนึ่งออกมาเป็น do does แล้วก็ตามมาด้วย verb infinitive ก็เลยเป็น does he eat pizza เขากินพิซซ่าเป็นเรื่องปกติเหรอ แต่ว่าใน passive voice มันมี is am are เป็น helping verb อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเอา verb to do เข้ามาช่วย การสร้างประโยคคำถามของ present simple passive voice ก็คือการย้าย is am are ขึ้นมาวางไว้หน้า subject จาก pizza is eaten by him ก็กลายเป็น is pizza eaten by him พิซซ่าเนี่ยถูกเขากินเป็นเรื่องปกติเลยเหรอ แล้วก็เช่นกัน past simple ก็ใช้หลักการคิดนี้เลย หลักการคิดเดียวกัน subject plus verb 2 ก็กลายเป็น subject plus was were plus verb 3 พอเป็นประโยคปฏิเสธฝั่ง active voice เนี่ยมันไม่มี helping verb เมื่อไม่มี helping verb ก็ต้องเอา verb to do เข้ามาช่วย verb to do ไป fusion กับ verb ช่อง 2 ก็ออกมาเป็น did แล้วก็ตามมาด้วย not แล้วก็ตามมาด้วย verb infinitive จาก he ate pizza ใช่ไหมครับช่อง 2 ของ eat คือ ate พอเป็นประโยคปฏิเสธเนี่ยก็เป็น he did not eat pizza นะไม่ใช่ did not eat นะฮะ did not eat ก็ผิดนะฮะ ต้องเป็น did ตามมาด้วย not และตามมาด้วย verb infinitive ประโยคคำถามก็เช่นกัน เราก็ต้องขึ้นต้นด้วย helping verb เมื่อ past simple ไม่มี helping verb เราก็เอา verb to do เข้ามาช่วย ก็เลยกลายเป็น did plus subject plus verb infinitive เป็น did he eat pizza เขากินเข้าไปแล้วเหรอ แต่พอเป็น passive voice ฮะ เราใช้วิธีคิดไม่ได้เลย คิดอย่างเงี้ยไม่ได้เลยนะ เพราะว่าอ่ะเรามาดูประโยคบอกเล่าประโยคบอกเล่าเนี่ย subject plus verb to กลายเป็น subject plus was were plus verb 3 อันนี้ถูก และเมื่อต้องการสร้างประโยคปฏิเสธ เนื่องจากว่าเรามี was were เป็น helping verb อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ not เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะก็เป็น subject plus was were plus not plus verb 3 ได้เลยก็เป็น pizza was not eaten by him พิซซ่าไม่ได้ถูกเขากินนะเขาเนี่ยไม่ได้เป็นคนกินนะคนอื่นเนี่ยเป็นคนกินนะ pizza was not eaten by him พิซซ่าเนี่ยหมดแล้ว แต่คนที่กินนะไม่ใช่เขานะฮะ หรือประโยคคำถามพิซซ่าถูกเขากินเข้าไปเหรอใช่ไหมฮะเราก็ย้าย was were ขึ้นมาข้างหน้าเป็น was were plus subject plus verb 3 ครับ กลับไปดูแบบฝึกหัดนะข้อ 24 เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก subject plus did plus not plus verb infinitive เมื่อกลายเป็น passive voice จะกลายเป็น subject plus was were plus not plus verb 3 เพราะฉะนั้นนะเราจะพูดว่าอีเมลเนี่ยยังไม่ได้ถูก Mrs. Dodge ส่งออกไปนะ ก็จะได้ว่า that email wasn't หรือ was not ก็ได้นะฮะ เนื่องจากว่าอีเมลฉบับเดียว เพราะฉะนั้นใช้ was นะ wasn't sent by Mrs. Dodge แล้วมาดูข้อ 22 ครับ Some people do not understand the meaning of a smile. คนบางคนไม่ได้เข้าใจความหมายของการยิ้ม Some people เป็น subject do not understand เป็น verb แล้วก็ the meaning of smile เป็น OV ข้อนี้ต้องรู้ว่า OV เนี่ยคือตั้งแต่ the meaning of smile เลยนะ ไม่ใช่แค่ the meaning อย่างเดียว เป็น present simple ตอนที่มันเป็น active voice เนี่ยโครงสร้างมันคือ subject plus do does plus not plus verb infinitive แต่เมื่อจะเป็น passive voice นะเราไม่สามารถคิดแบบปกติได้ฮะเราต้องรู้ว่าโครงสร้าง passive voice ของมันก็คือ subject plus is am are plus not plus verb 3นะนี่คือโครงสร้างปฏิเสธของ present simple passive voice นะฮะ เพราะฉะนั้นฮะก็จะได้ว่า the meaning of a smile is ใช้ is เพราะว่าผันตาม the meaning นะฮะ เป็น singular มาจากห้องเบอร์ 4 นะฮะ The meaning of smile is not ช่อง 3 ของ understand คือ understood ถูกต้องครับ understood by some people. The meaning of a smile is not understood by some people. ถัดมาข้อ 23นะเป็นประโยคคำถาม Do millions of people visit the Eiffel Tower every year? Millions of people เป็น subject นะฮะ มี do visit เป็น verb แล้วก็ the Eiffel Tower เป็น OV เป็นประโยคคำถามของ present simple tense เพราะฉะนั้นนะเวลาเป็น passive voice ฮะผมเขียนโครงสร้าง passive เลยนะ ก็จะต้องขึ้นต้นประโยคด้วย is, am, are plus subject plus verb 3จุดจุดจุด question mark ดังนั้น subject นะคือ the Eiffel Tower มีกี่ tower ฮะ tower เดียวใช่ไหมฮะ ใช้ is หรือ am หรือ are ใช้ is ครับ ก็จะเป็น is ถ้าตามมาด้วย subject the Eiffel Tower visited ใช่ไหมตามมาด้วย verb ช่อง 3 ของ visit ก็คือ visit ที่เติม ed นะ visited by millions of people every year นี่ครับ อย่างนี้เลยนะ Is the Eiffel Tower visited by millions of people every year? Eiffel Tower เนี่ยมีคนมาเที่ยวเป็นล้านๆทุกปีเลยเหรอ เริ่มเห็นภาพไหมฮะ ว่าเราเนี่ยไม่ได้เอา verb to be กับ verb 3 เนี่ยไปฟิวชั่นที่ main verb อีกต่อไปแล้วนะสำหรับ present simple กับ past simple เราต้องคิดใหม่เลย เราต้องคิดว่า active voice เนี่ยเป็นรูปนี้แต่ว่า passive voice เนี่ยบังเอิญว่ามันมี helping verb ของมันอยู่แล้ว เราก็เลยไม่เอา verb to do เข้ามาช่วย 25 ครับ Did you buy a new set of stereo? คุณซื้อชุดเครื่องเสียงใหม่นี่มาใช่ไหม เราก็หา subject คือ you verb คือ did buy แล้วก็ a new set of stereo เป็น OV เป็นประโยคคำถามของ past simple passive voice ดังนั้นนะโครงสร้างประโยคคำถามก็จะขึ้นต้นด้วย was were ตามมาด้วย subject แล้วก็ verb 3ฮะไม่ได้ใช้ helping verb to do มาช่วยแล้ว subject อันใหม่คือ a new set of stereo เป็น singular ใช่ไหมฮะผันตาม a new set นะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้ was หรือ were ขึ้นต้นประโยคครับ ใช้ was นะ Was a new set of stereo bought ช่อง 3 ของ buy คือ bought b o u g h t bought by you ข้อ 7 ครับ He does not write that book เขาไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนั้น subject คือ he verb คือ does not write that book เป็น OV เป็น present simple tense ดังนั้นโครงสร้างปฏิเสธก็คือของ passive voice ก็คือ subject plus is am are plus not plus verb 3 subject คือคำว่า that book เป็น singular ก็ใช้ is ตามมาด้วย not จะเขียนว่า isn't ก็ได้ That book isn't written by him ข้อ 8 ครับ A car didn't hit my friend รถเนี่ยไม่ได้ชนเพื่อนฉัน subject คือ a car verb คือ didn't hit my friend เป็น OV ข้อนี้เป็น tense past simple tense เพราะฉะนั้นนะประโยค passive voice ของ past simple tense โครงสร้างก็คือ subject plus was were plus not ใช่ไหมมีปฏิเสธก็คือมี not แล้วก็ตามมาด้วย verb 3 ได้เลย ก็จะได้ว่า my friend คนเดียวใช้ was ตามมาด้วย not จะเขียนว่า wasn't ก็ได้ My friend wasn't hit By a car เพื่อนฉันไม่ได้โดนรถยนต์ชนนะ ประโยคนี้ก็คือโดนชนแหละ แต่สิ่งที่ชนไม่ใช่รถยนต์อาจจะเป็นรถบรรทุกอะไรเงี้ยนะฮะ หรือว่ารถพิกอัพหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานอย่างเงี้ยได้หมดเลย แต่ประโยคก็คือเพื่อนไม่ได้ถูกรถชน ข้อ 9 ครับ Did that engineer design these bridges? Engineer คนนั้นเนี่ยเป็นคนออกแบบสะพานพวกนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหม Subject คือ that engineer verb ก็คือ did design these bridges เป็น OV รู้ทันทีฮะมี did อย่างนี้เป็น past simple tense เพราะฉะนั้นนะโครงสร้าง passive voice ก็ต้องเป็น was were plus subject plus verb 3จุดจุดจุด question mark these bridges ต้องขึ้นมาเป็น subject ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นนะเป็น bridges เป็น plural เราก็ต้องใช้ was หรือ were ครับ were ถูกต้อง ประโยคก็จะต้องเป็น were these bridges แล้วก็ตามมาด้วย verb ช่อง 3 มาช่อง 3 ของ design ก็คือ designed เติม ed were these bridges designed by that engineer? ข้อ 10 Do farmer grow rice every year? ชาวนาเนี่ยปลูกข้าวทุกปีหรือเปล่า Subject คือ farmer verb คือ do grow เจอ do ปุ๊บรู้เลยว่าเป็น present simple rice เป็น OV every year ไม่เกี่ยวนะ every year เป็น adverb of time นะฮะ ข้อนี้ประโยคคำถามก็จะได้ว่า is am are plus subject plus verb 3จุดจุดจุด question mark subject คือคำว่า rice rice เป็น uncountable noun ก็ต้องใช้ is ถูกต้องครับ Is rice grown every year? แล้วก็ question mark ได้เลย มีคนถามอ้าว แล้ว by farmer หายไปไหน จริงๆ by farmer อยู่ตรงนี้ครับ by farmers เนี่ยอยู่ตรงนี้ แต่ว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังใน episode ที่แล้วว่า เรามักจะใช้เป็น passive voice โดยที่ไม่ต้องใส่ by ใคร เมื่อมันมีอยู่ 2 กรณีหลักๆ ก็คือ 1 เราไม่รู้ว่าใครทำกับ 2 คนที่ทำเนี่ยเป็น general knowledge มัน obvious มากว่าคนนี้ทำถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ by ใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะถามว่าข้าวเนี่ยถูกปลูกทุกปีใช่ไหมตรงเนี้ยข้าวเนี่ยถูกปลูกทุกปีใช่ไหมใครจะเป็นคนปลูกข้าวฮะใน general sense ฮะก็คือชาวนา เพราะฉะนั้นเนี่ย is rice grown every year? ข้าวเนี่ยถูกปลูกทุกปีใช่ไหมอันนี้ make sense แล้ว แต่ถ้าบังเอิญว่าคุณพ่อของเรา สมมติว่าคุณพ่อเป็นนายธนาคาร แต่ว่ามีงานอดิเรกคือปลูกข้าว เราก็อันเนี้ยคุณพ่อเราเนี่ยไม่ได้ทำหน้าที่ปลูกข้าวเป็นหลัก แค่ทำแบบเล่นๆเป็นอาชีพเสริมเป็นงานอดิเรก อันนี้อาจจะต้องพูดว่า is rice grown by your father every year? แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าการแค่อยากรู้ว่าข้าวเนี่ยมันถูกปลูกทุกปีใช่ไหมโดยที่ไม่สนว่าใครปลูกเพราะมัน obvious นะฮะ ก็ไม่ต้องใส่ by farmers ลงไป ประโยคก็ยังถูก grammar 100%เหมือนเดิม ข้อ 10 Did the government collect taxes in April? รัฐบาลเนี่ยเก็บภาษีไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาใช่ไหมฮะ เป็น did เพราะว่าเป็น past tense ใช่ไหมฮะ เก็บไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาใช่ไหม แน่นอนนะ เราก็จะรู้ว่าโครงสร้าง passive voice ก็จะต้องเป็น was were plus subject plus verb 3จุดจุดจุด question mark subject คือคำว่า Taxes เพราะ taxes เป็น OV ของ collect taxes เป็น plural ภาษีหลายประเภท ใช้ was หรือ were ใช้ were ครับ ก็จะเป็น were taxes collected เห็นไหมฮะ ช่อง 3 ของ collect ก็คือเติม ed เป็น collected in April ภาษีเนี่ยถูกเก็บไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาใช่ไหม แน่นอนนะว่าคนที่เก็บภาษีต้องเป็น government นะเป็นรัฐบาลแน่นอน เราก็อาจจะไม่ต้องใส่ว่า were taxes collected by the government in April เพราะว่ามัน obvious ว่าเราจ่ายภาษีให้กับรัฐบาลก็เราจำไม่ได้อะจำได้ว่าจ่ายไปแล้วอะมันใช่เดือน April ใช่ไหม were taxes collected in April ถูก grammar 100%อ่ะมาดูข้อสุดท้ายครับ Master Tui did not teach English grammar subject last year ปีที่แล้วเนี่ย Master Tui ไม่ได้เป็นคนสอนวิชา grammar ภาษาอังกฤษนะตอนนี้ subject คือ Master Tui ใช่ไหม verb ก็คือ did not teach แล้วก็ English grammar subject เป็น OV last year เป็น adverb of time นะ ไม่ยุ่งกับมัน วางไว้ท้ายประโยคเหมือนเดิม เจอ did ก็รู้เลยว่าเป็น past simple แปลว่า past โครงสร้าง passive voice จะต้องเป็น subject plus was were plus not plus verb 3 เพราะว่าเป็นปฏิเสธแล้วก็ใส่ not เข้าไปจะได้ไม่ลืมนะฮะ ย้าย English grammar subject ขึ้นมาฮะเป็น subject ใหม่ของ passive voice ก็เป็น English grammar subject was not taught เนื่องจากมาสเตอร์ตุ้ยเนี่ยไม่ได้เป็น general knowledge ในที่นี้เนาะเพราะอาจจะมีคุณครูสอนภาษาอังกฤษหลายคนใช่ไหมฮะมาสเตอร์ตุ้ยไม่ใช่เป็นคนเดียวที่สอนวิชานี้ เราก็ใส่ by เข้าไปหน่อย English grammar subject was not taught by Master Tui last year ก็ปีที่แล้วในวิชานี้ไม่ได้ถูกมาสเตอร์ตุ้ยสอนนะ ก็แปลว่ามีคนอื่นมาสอนแทน ก็หวังว่าจะเข้าใจวิธีการเปลี่ยน Active Voice เป็น Passive Voice นะของ tense present simple แล้วก็ past simple มากขึ้นนะครับทุกคน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจ เพื่อให้จะได้มีแรงใจในการทำคลิป episode ถัดๆไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ